อัปเดตข่าวกีฬาในเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุล
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพได้เวลาของเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับผมบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุลครับค่ำวันนี้ค่ำวันอังคารที่2พฤศจิกายน 2564 หรือ 2021 ครับก็มีเรื่องที่จะคุยกันในแวดวงกีฬานิดไปที่ ยุโรปก็คือในวงการฟุตบอลสโมสรยุโรปเดี๋ยววันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จริงๆก็เป็นคืนนี้แล้วก็คืนพรุ่งนี้นะครับเกมฟุตบอล UEFA Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่4จะเตะกันละนัดที่4เนี่ยก็คือคู่เดิมหมายถึงคู่ที่เพิ่งจะเตะกันไป2ทีมที่เพิ่งจะเจอกันไปเมื่อ2สัปดาห์ก่อนหน้านี้ในนัดที่3ตามโปรแกรมของฟุตบอลสโมสรยุโรปเนี่ย พอ2ทีมที่เจอกันในนัดที่3ก็จะสลับ เย่าเยือนกันแล้วก็เจอกันต่อเนื่องในนัดที่4เลยส่วนทีมที่เจอกันไปในนัดที่1นัดที่2ก็จะไปเจอกันในอีกครั้งในนัดที่5นัดที่6ของรอบแบ่งกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้น ในเกมคืนนี้และคืนพรุ่งนี้ของแต่ละทีมมันก็ มีความสำคัญ จริงๆเนี่ย แม้ว่าจะเล่น6นัด ในรอบแบ่งกลุ่ม จะบอกว่าเฮ้ยยังมีโอกาสแก้ตัว อาจจะพลาดไปนัดหนึ่ง2นัดยังมีโอกาสแก้ตัวในอีก หลายๆนัดที่เหลือ คือคิดอย่างนั้นเนี่ยมันก็โอเคคิดในแง่ดีมันก็พอคิดได้นะครับแต่ แม้ว่าจะมี โปรแกรมให้เตะกันถึง6นัด แต่ในทุกนัดเนี่ยมันก็มีความสำคัญ เพราะว่าในการเจอกัน ของ4ทีมในแต่ละกลุ่มเนี่ย ต้องไม่ลืมว่าถ้าเราแพ้ปุ๊บ นั่นหมายถึงว่าเราไม่มีคะแนนในขณะเดียวกันทีมที่เขาชนะเราเขาก็มี3คะแนนเต็มเลย เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะครับ ทุกทีมย่อม ต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด มันเป็นการเก็บผลงานเก็บ แต้มเก็บคะแนนสะสมเพื่อให้ อย่างน้อยติด1ใน2เพื่อการเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไป อันดับ3โอเคคุณอาจจะยังได้รางวัลปลอบใจด้วยการไปเล่นยูโรปาลีกต่อ แต่มันก็ไม่ใช่ สิ่งที่หลายๆทีมปรารถนาหลายทีม แต่ละทีมย่อมอยากจะเป็นที่1หรือที่2เพื่อที่จะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์แล้วก็ลุ้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แม้ว่าจะมีอยู่บ้าง บางทีมหรือขั้นหลายทีมที่ พออกหักใน รอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้ว ใช้คำว่าก็ไปเอาดีได้ในศึกยูโรปาลีก เพราะว่า ความเป็นจริงอย่างหนึ่งก็คือทีมที่เข้าแข่งขันในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือทีมที่แข็งแกร่งทีมที่มีผลงานยอดเยี่ยมโดดเด่น ดีกว่าทีมที่ได้สิทธิ์เล่นเพียงแค่ยูโรปาลีกอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันจะเป็นพวก แชมป์ไม่ก็รองแชมป์หรือบางประเทศก็เป็นอันดับ3อันดับ4ซึ่งก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมีผลงานที่ เรียกว่าดีกว่าทีมที่ได้สิทธิ์เล่นยูโรปาลีกยูโรปาลีกสำหรับบางชาติโอเคอาจจะเป็นพวกทีมรองแชมป์อันดับ3อันดับ4บางชาติเป็นอันดับ5อันดับ6เลย เพราะฉะนั้น มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าทีมที่เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือทีมที่แกร่งแข็งกว่าทีมที่เล่นในยูโรปาลีก นั่นเลยทำให้ บางทีมที่ อกหักในรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือได้เพียงแค่อันดับ3ในกลุ่ม ก็ได้สิทธิ์ไปเล่นยูโรปาลีกแล้วก็ สามารถผ่านรอบน็อกเอาท์แต่ละรอบของยูโรปาลีก เพราะว่าหลุดไปเล่นยูโรปาลีกเนี่ยมันจะเป็นรอบ32ทีมส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพอผ่านรอบ แบ่งกลุ่มซึ่งมันเป็นรอบ32ทีมอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นรอบ16ทีมเลยยูโรปาลีก ไปเล่นในรอบ32ทีมแต่ทีมที่หลุดจากแชมเปี้ยนส์ลีกบางทีมก็แข็งแกร่ง แล้วก็คือแข็งแกร่งมากกว่าทีมที่เล่นอยู่ในยูโรปาลีก ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็ผ่านรอบ น็อกเอาท์แต่ละรอบเนี่ย32 16รอบ8ทีมไปจนถึงรอบรองหรือว่ามีเข้าถึงรอบชิงก็มีเห็นอย่างนี้กันมาแล้วนะครับถ้ามองในแง่หนึ่งเฮ้ยไปลุ้นยูโรปาลีก ยังมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นความสำเร็จลุ้นแชมป์เยอะกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคิดอย่างนั้นก็พอได้แต่ผมเชื่อว่าทุกสโมสร ทุกคนหมายถึงทุกคนในที่นี้คือทั้งนักเตะ ทั้งคนเป็นกุนซือ เป็นผู้จัดการทีมเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์หรือบอร์ดบริหารของสโมสรแม้แต่แฟนๆเองก็ย่อมอยากจะลุ้นความสำเร็จในแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่ายูโรปาลีก เพียงแต่ว่าถ้ามันไม่มีทางเลือกอื่น ในเมื่อ ผิดหวังจาก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วและยังมีโอกาสลุ้นในยูโรปาลีก ยังไงก็ต้องลุ้น ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยผมก็เห็นด้วยในแง่เนี่ยนะครับแต่แน่นอนครับ ในเมื่อทุกทีมยังอยู่ในเส้นทางยังมีความหวัง ต่างก็ต้องการที่จะลุ้นความสำเร็จกันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น ในคืนนี้และคืนพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามา ดูกันว่ามีคู่ไหนที่จะต้องเจอกันบ้างและแนวโน้ม มันมีโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างไม่ได้ถึงกับ ฟันธงว่าคู่ไหนใครจะต้องแพ้ใครจะต้องชนะนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจจะต้อง ไปคาดหมายแล้วเดี๋ยวเกิดคาดหมายคาดการผิด มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาก็ไม่ได้จำเป็น ที่จะต้องไป อวดทำตัวว่าตัวเองเก่งตัวเองคาดหมายได้แม่นยำถูกต้อง เหมือนอย่างที่ผมเคยคุยมาก่อนหน้านี้ ไปหลายๆครั้งแล้วเหมือนกันว่าในเส้นทางที่ผมอยู่ในแวดวงการเป็น สื่อมวลชนด้านกีฬาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคลุกคลีกับวงการกีฬาและวงการฟุตบอลต่างประเทศมายาวนานเนี่ย ผมจะเจอ หลายๆคนที่เป็นแฟนฟุตบอลมักจะถามอยู่เรื่อยว่า สองทีมนี้เจอกันคู่นี้ใครจะแพ้ใครจะชนะ ผมเจออย่างเงี้ยมาตลอด อาจจะเรียกว่าตลอดทั้งชีวิตของการเป็นนักข่าวกีฬาก็ว่าได้นะครับ ผมก็จะบอกว่าสำหรับบางคนนะถ้าพอสนิทที่จะพอคุยกระเซ้าแย่ๆกันเล่นผมก็จะบอกว่าถ้าผมรู้เองเนี่ยผมคงเป็นนักพนันไปแล้วเป็นเซียนพนันไปแล้วถ้าผมรู้ผมมั่นใจเต็มร้อยว่าคู่ไหนใครจะแพ้ใครชนะนั่นหมายถึงว่าถ้าผมไปเล่นพนันคู่ไหนผมก็ต้องได้หมดผมก็ต้องร่ำรวยไปแล้ว แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะผมไม่ต้องมานั่งทำงานอยู่ตรงนี้ ทำงานแบบตรากตรำทำงานเพื่อให้ได้รายได้ให้ได้ผลตอบแทนกลับมาเลี้ยงชีวิตตัวเองเลี้ยงครอบครัวไม่อย่างนั้นผมก็รวยไปแล้วผมไม่จำเป็นจะต้องมานั่งทำงานอย่างนี้หรอก ถ้าผมรู้ว่าคู่ไหน ผลแพ้ชนะมันจะออกมาอย่างไรมันไม่มีใครที่จะรู้ถึงขนาดนั้นได้ จะเป็นหมอดงหมอดูเก่งกาจขนาดไหนก็ตามไม่งั้นเขาก็ ร่ำรวยจาก ตรงนี้กันไปหมดแล้วเพราะฉะนั้น ในความเป็นจริงอย่างหนึ่งก็คือเราจะเห็นได้ว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่เหมือนกับแบบว่าเป็นเซียนวิเคราะห์เจาะลึกคิดว่า ผลคู่นี้จะต้องแพ้ชนะออกมาอย่างนี้แน่นอนก็ลองไปเช็คดูมันก็มีผิดบ้างถูกบ้างสลับกันไปเพราะว่าฟุตบอลแต่ละคู่มันไม่ได้เป็นไปตามความคาดหมายทั้งหมดแต่ก่อนที่จะไปพูดถึง UEFA Champions League แต่ละคู่แต่ละกลุ่มโดยในคืนนี้จะเป็น4กลุ่มกลุ่ม E F G และ H ที่จะเตะนัดที่4กันก่อน และอีก4กลุ่มคือ A B C และ D ก็จะเตะใน คืนพรุ่งนี้ ก็จะสลับกันอย่างนี้ครับถ้า นัดไหนทีมที่อยู่ในกลุ่ม A B C และ D เตะคืนวันอังคารและอีก4กลุ่มเตะคืนวันพุธพอนัดถัดไปแต่ละทีมแต่ละคู่ที่เล่นวันพุธก็จะสลับมาเล่นวันอังคาร คู่ที่เล่นวันอังคาร ในนัดแรกนัดที่2ก็จะไปเล่นวันพุธนัดที่3กับนัดที่4ก็จะสลับกันอย่างนี้เหมือนกันนะครับก็ถามว่ามันเพราะอะไร ก็อาจจะเพื่อไม่ให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบอะไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยแต่ละทีมแต่ละกลุ่มเล่นกันอยู่แต่วันพุธแต่ละทีมแต่ละกลุ่มเล่นกันอยู่แต่วันอังคารมันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ควรจะสลับกัน นัด1นัด2สลับกันนัด3นัด4สลับกันนัด5นัด6ก็สลับกันจะได้มีทีมที่เล่นทั้งวันอังคารและก็วันพุธเพราะต้องไม่ลืมว่าแต่ละทีมที่มาเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือแม้แต่ยูโรปาลีกก็ตามก่อนจะมาเล่นในฟุตบอลสโมสรยุโรปช่วงกลางสัปดาห์ในช่วงสุดสัปดาห์เขาก็มีโปรแกรมฟุตบอลลีกภายในประเทศของตัวเองที่จะต้องเล่น เพราะฉะนั้น การจัดโปรแกรมการแข่งขันเขาใช้คำว่ามันต้องล้อกันหรือว่าให้มันแบบสอดคล้องกัน พอรู้ว่าโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทีมไหนจะลงสนามวันอังคารหรือวันพุธก็จะได้จัดโปรแกรมหมายถึงว่าองค์กรที่กำกับดูแลฟุตบอลลีกภายในประเทศนั้นๆก็จะได้แบบจัดโปรแกรมได้ถูกไง ว่า อ่ะ เดี๋ยวทีมนี้เล่นวันอังคารนะทีมนี้เล่นวันพุธ ในฟุตบอลสโมสรยุโรปเพราะฉะนั้น สุดสัปดาห์ นี้ ก็จะ ต้องจัดให้เล่นแบบวันเสาร์หรือวันอาทิตย์พอได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะจัดให้เล่นเป็นวันเสาร์กันไปก่อน เพื่อ เป็นการช่วยเหลือ สโมสรในประเทศของตนเอง ให้ไม่ให้เกิดการเสียเปรียบจะบอกว่าเพื่อให้ได้เปรียบมันก็ไม่เชิงสักเท่าไหร่แต่อย่างน้อยไม่ให้เกิดการเสียเปรียบเพราะถ้าฟุตบอลลีกภายในของแต่ละชาติไม่ช่วยเหลือสโมสรของตนเอง ยกตัวอย่างแบบจะต้องเล่นคืนวันนี้คือวันอังคารแล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไปจัดโปรแกรมให้ ทีมนี้เล่น วันอาทิตย์นั่นหมายถึงว่าก็ได้พักเมื่อวานวันเดียววันจันทร์มันเป็นไปไม่ได้ไงอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องจัดโปรแกรมให้มันสอดคล้องแล้วก็ให้มีโอกาสได้พักเพราะบางทีมมันไม่ใช่เพียงแค่พักธรรมดาแต่ยังต้องมี เผื่อเวลาในการเดินทางไปอีกประเทศเพราะว่า ฟุตบอลสโมสรยุโรปมันก็ต้องเดินทางไปเตะนัดเยือนในหลายๆประเทศอยู่แล้วยกเว้นแต่ในรอบน็อกเอาท์รอบลึกๆที่มันก็จะมีความเป็นไปได้ที่ทีมจากประเทศเดียวกันเจอกันเอง ก็เดินทางอยู่ในประเทศไม่ต้องข้ามประเทศแต่ส่วนใหญ่แล้วอย่างในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยยังไงก็ต้อง จากประเทศหนึ่งก็ต้องเดินทางไปอีกประเทศหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเราย้อนกลับไปดูพรีเมียร์ลีกกันสักนิดหนึ่งก่อนเพราะว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ผมก็ได้พูดไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผลงานของทีมใหญ่ๆ ทีมใหญ่ๆในที่นี้ก็คือพวกเต็ง1 2 3ไปจนถึง4หรือจะ5 6อะไรอย่างนี้นะครับ แน่นอนว่าอันดับ ทีมเต็งการเป็นแชมป์ยังคง ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเลขอัตราต่อรองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนอย่างที่เมื่อวานผมพูดไปแล้วนะครับว่าพอแมนซิตี้สะดุด แพ้เมื่อวันเสาร์จากการพ่ายให้กับคริสตัลพาเลซคารังเอทิฮัดสเตเดียมของพวกเขาเองไปถึง0-2 ส่วนหนึ่ง ที่เป็นปัจจัยสำคัญก็คือการที่แมนซิตี้เหลือ10คนตั้งแต่ช่วงท้ายครึ่งแรกด้วย ในขณะที่เชลซีครับแม้ว่าจะต้องออกไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์ค แล้วก็ต้องรอจนกระทั่งถึง ช่วงแบบเหลือไม่ถึงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแล้วกว่าจะได้ประตูขึ้นนำแต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เพิ่มอีก2ลูก3ลูกไปชนะในท้ายที่สุด3-0ได้ ส่วนลิเวอร์พูลเล่นแอนฟิลด์แม้ว่าจะนำ ถึง2-0แต่ไปไปมามากลับกลายเป็นยิงเพิ่มไม่ได้ แล้วก็มาโดนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแผลงฤทธิ์ยิงตีไข่แตกแล้วก็ยิงตีเสมอไปได้จบเกมอย่างชนิด เหลือเชื่อเหมือนกัน เกมที่แมนซิตี้แพ้คริสตัลพาเลซคารังก็เหลือเชื่อเกมที่ลิเวอร์พูลนำไบรตัน ทั้งที่เล่นในแอนฟิลด์ไปก่อน 2-0 แล้วมาเสมอ 2-2 ก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลายคนจับจ้องมองดูอยู่ว่ามันจะเป็นการคุมทีมปีศาจแดงนัดสุดท้ายของโอเลกุน่าโซชาหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดแมนยูไนเต็ดบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่รังของทีมไก่เดือยทองแล้วเกิดแพ้ขึ้นมาอีก นั่นหมายถึงว่า พวกเขาจะ แพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ 4 ใน 5 นัดหลังสุด และอีกหนึ่งนัดที่เหลือนั่นก็คือแค่เสมอนะ ถ้าเกิด 5 นัดหลังสุด คุณเก็บเพิ่มได้เพียงแค่แต้มเดียวถ้าคุณแพ้สเปอร์เมื่อวันเสาร์ ผมเชื่อว่าบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดคงจะช่วยอุ้มโซชาต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะ ยังไงก็ต้องปลดแต่พอแมนยูไนเต็ดบุกไป ใช้คำว่าถล่มเลยก็ได้ เพราะบุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ถึง3-0เลยกลายเป็นว่าโซชายังได้อยู่ในตำแหน่ง แต่คนที่โดนปลดออกจากตำแหน่งไปแล้วเมื่อวานนี้ก็คือนูโน่ เอสปิริโตซานโต บอร์ดบริหารของสเปอร์ก็ใช้เวลาคิดอยู่วันเศษ เพราะว่า ลงสนามเล่นกัน ในวันเสาร์ 5 ทุ่มครึ่งบ้านเราก็คือ 5 โมงครึ่งที่อังกฤษรู้ผลก็ประมาณทุ่มครึ่ง หลังจากนั้นในวันอาทิตย์ ผมเชื่อว่าบอร์ดบริหารของท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็คง คิดหนัก แล้วพอมาถึงเมื่อวานนี้ อาจจะมีการประชุมกันในช่วงเช้า แล้วพอช่วงจริงๆเช้าที่อังกฤษมันก็คือ ช่วงบ่ายบ้านเราแล้วล่ะ แต่ที่เป็นข่าวออกมาเลยมีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการจาก สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็คือตรงกับช่วง 4:45 น.โดยประมาณนะประมาณเนี้ย 4:45 น.ที่มีข่าวออกมาเมื่อวานนี้ในรายการคุยกับบิ๊กจ๊ะ ทางออนไลน์ที่ผม ทำรายการคุยกับแฟนๆ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook ของ Channel 3 Thailand News เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้รายการก็เข้าประมาณ 3:45 น.โดยประมาณ ตามเวลาปกติ บาง EP คือบางจันทร์หรือบางศุกร์ก็มีเลทๆไปหน่อย สุดแล้วแต่ว่ารายการก่อนหน้านั้นเขา จบเร็วจบช้าด้วยมันก็จะส่งผลมาถึงการ เซตเตรียมรายการสำหรับ รายการคุยกับบิ๊กจ๊ะที่จะต้องต่อจากรายการคุยข่าวชาวบ้านที่สองสาว ตาลปวีณมัยบ่ายคล้อยกับ โอ๊คนิธินาถราชนิยมเขาทำคู่กันนะครับก็มาจบเอาประมาณ 4 โมงก่อนครึ่งอ่ะ 4 โมงประมาณ 4:25 น.เมื่อวานจบประมาณสัก 26 27 เพื่อที่ว่าจะได้จบปุ๊บเขาก็จะ ยิงสัญญาณไลฟ์เรื่องเด่นเย็นนี้ต่อนะครับเมื่อวานนี้พอจบรายการเนี่ยตอนนั้นผมก็พูดทิ้งท้ายรายการคุยกับบิ๊กจ๊ะซึ่งถ้าหากใครไม่ได้มีโอกาสได้ดู หรือได้ติดตามชมได้ฟังที่ผมพูดแสดงทัศนวิจารณ์โดยส่วนตัว หรือบางคนอาจจะ เคยฟังบ้างบางคนอาจจะแบบไม่เคยฟังเลย ก็สามารถไปเปิดฟังได้นะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะฟังย้อนหลังกันได้ แค่เข้าไปที่แอป YouTube หรือว่า Facebook ก็ได้ แล้วก็พิมพ์ค้นหาเนี่ย พิมพ์แค่คำภาษาไทยนะครับคุยกับบิ๊กจ๊ะ สะกด ตรงตัวง่ายๆเนี่ยนะครับ คุยกับบิ๊กจ๊ะ มันก็จะขึ้นมา ให้เปิดดูได้เลย ทั้งทาง YouTube กับ Facebook ส่วนใหญ่แล้ว คนก็จะดูทาง YouTube มากกว่าทาง Facebook เยอะเหมือนกัน ในแต่ละ EP ที่ผ่านมา19 EP ไปแล้วเมื่อวานนี้เป็น EP ที่ 19 นะครับเท่ากับว่าผมทำมาแล้วประมาณ2 เดือนกว่าๆเพราะว่าสัปดาห์หนึ่งก็2 EP บ่ายวันจันทร์กับบ่ายวันศุกร์1 เดือน4 สัปดาห์ก็8 EP 2 เดือนก็16โดยประมาณนะอันนี้ EP 19 ไปแล้วก็2 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ที่เริ่มทำมา น่าจะ ปลายเดือนสิงหาคม หลังจากนั้นก็เข้าเดือนกันยาตลอดเดือนกันยาตลอดเดือนตุลา และ เมื่อวานนี้ก็คือเข้าสู่เดือนพฤศจิกาแล้ว2 เดือนหน่อยๆที่ทำมา ถ้าใครเป็นแฟนฟุตบอลอังกฤษ ใครเป็นแฟนฟุตบอลสโมสรยุโรป ก็ไปเปิดฟังกันได้หลักๆเราก็จะคุยเกี่ยวกับ เรื่องพวกนี้ในแวดวง ฟุตบอล โลกหรือฟุตบอลยุโรปเป็นหลักนะครับสมัยนี้ก็เปิดฟังย้อนหลังก็ได้มันก็เลยทำให้หลายๆคน เดี๋ยวนี้อาจจะ ไม่ได้ดูสดเนี่ยในที่นี้อาจจะทั้งทาง โทรทัศน์ ทางวิทยุ หรือแม้แต่ทางวิทยุเนี่ยนะครับรายการเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็ ฟังย้อนหลังกันได้เหมือนกันนะทาง YouTube กับ Facebook ก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะเนี่ย แต่ในส่วนรายการ คุยกับบิ๊กจ๊ะอย่างที่ได้บอกนะครับก็ไปฟังย้อนหลังได้เลยเมื่อวานนี้ ในรายการผมก็พูดถึงคู่แมนยูไนเต็ดบุกไปชนะสเปอร์ 3-0 ว่าแน่นอนอ่ะมันชัดเจนว่ามันเป็นการ ปรับเปลี่ยนระบบการเล่นแล้วก็ การจัดตัวผู้เล่นของโซชาที่ มันออกมาได้ผลมัน work คือปรับมาใช้ระบบแบบ 5-3-2 ใช้ประกาศตัวกลาง 3 คน แบ็ก2ฝั่งก็ปรับเป็นวิงแบ็กแล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวรับ2คนมิดฟิลด์ตัวรุกอีก1คนยืนอยู่หลังคู่หัวหอก ตัดตัวริมเส้น ในกรณีในลักษณะที่ปกติแมนเต็ดจะเล่นในระบบ 4-2-3-1 ก็คือมีเซนเตอร์คู่มีแบ็กขวาซ้าย แล้วก็มีมิดฟิลด์คู่กลาง2คน ขยับขึ้นไปในแนวรุก3คนก็คือ playmaker คนหนึ่งก็คือบรูโน่แฟร์นันส์เนี่ยแล้วก็ตัวริมเส้น2ฝั่งก็จะเป็นเมสันกรีนวูดหรือมาคัสแรชฟอร์ดหรือเจดอนซานโชอะไรเงี้ยสลับไปสลับมา เอดิสันคาวานี่ก็จะหนักไปทำเป็นตัวสำรองเพราะว่านับตั้งแต่มีคริสเตียโนโรนัลโดมาก็ยืนเป็นหน้าเป้า แต่พอผลงานมันออกมาแล้วมันไม่ work มันติดติดขัดขัดตะกุกตะกักไปในหลายๆนัดต่อเนื่องมาแล้ว คือมันก็ชัดเจนนะครับ4นัดหลังสุดในเกมพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะบุกไปเยือนสเปอร์พวกเขา มีแต้มเดียวในการเสมอเอเวอร์ตัน หลังจากที่แพ้แอสตันวิลล่าไปก่อนคาบ้าน พอเสมอแอสตันวิลล่าเสมอเอเวอร์ตันก็ในบ้านตัวเองอีก บุกไปเยือน เลสเตอร์ก็แพ้ถึง2-4ถูกหยุดสถิติที่ไม่แพ้ใครในเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกมาถึง29นัดติดต่อกันสถิติก็ถูกหยุดไปแล้ว หนำซ้ำที่สำคัญที่สุดคือการพ่ายต่อลิเวอร์พูลถึง0-5คารังโอลด์แทรฟฟอร์ด มันเลยมาถึงจุดที่ว่าถ้าเกิด แมนยูไนเต็ดบุกไปแพ้สเปอร์อีก ยังไงโซชาก็คงไม่รอด แต่พอมีการปรับเปลี่ยนระบบการเล่นจาก 4-2-3-1 ไปเป็น 5-3-2 แล้วเวลาบุกมันก็จะกลายเป็น 3-5-2 คู่หน้าใช้โรนัลโดกับ เอดิสันคาวานี่แม้ว่า2คนอายุรวมกันจะ71ปีเศษเพราะว่าคริสเตียโนโรนัลโด36ปีกับอีกเกือบ10เดือน เอดิสันคาวานี่34ปีกับ9เดือนเศษ9เดือนครึ่งเกือบ10เดือนเหมือนกัน รวมกันแล้วมันก็คือ71ปีกว่าๆอายุของ2คนแต่มัน work ทั้งการที่โรนัลโดทำประตูแรกคาวานี่ทำประตูที่2แล้วพอช่วงท้ายเกมมาคัสแรดฟอร์ดที่ได้ลงไปเป็นตัวสำรอง ก็ยังทำประตูเพิ่มได้อีกด้วยมันลงตัวไปหมดแล้วก็ดูแล้วสูตรนี้คืนนี้ก็คงใช้ ถ้าเกิดไม่ใช้สูตรนี้แล้วปรับเปลี่ยนไปใช้ คืนนี้ ไม่ใช้หน้าคู่อย่างโรนัลโดกับคาวานี่ และถ้าเกิดโอเลกุน่าโซชาจะบอกว่าก็ต้อง rotation ปรับเปลี่ยนแล้วให้มาคัสแรดฟอร์ดลง เมสันกรีนวูดลง ถ้าเกิดมันได้ผลโอเคมันก็ไม่มีใครว่าอะไรได้แต่ถ้าเกิดไม่ work รับรองแฟนเรดอาร์มี่แต่ละคนก็จะต้องบอกแล้วโซชาคุณจะไปคิดมากคิดมายคิดให้มันเป็นเรื่องทำไมในเมื่อสูตรนี้มันเพิ่งได้ผลมาในเกมกับสเปอร์และคืนนี้วันนี้ก็ต้องไปเยือนอตาลันตาเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องใช้มันสูตรนี้เหมือนเดิมผมก็จะรอดูกันว่าคืนนี้แมนยูไนเต็ดจะใช้สูตรไหน คืนนี้จากปกติคู่ที่จะต้องเล่นตี 2เนี่ยมันก็จะกลายเป็นตี 3กันไปแล้วนะครับเมื่อวานผมพูดเรื่องเวลาของ ยุโรปกับประเทศไทยที่ มันจะเพิ่มมาอีก1ชั่วโมงเวลาของเราที่เร็วกว่าเวลาในอังกฤษและก็ยุโรปเพราะฉะนั้นคืนนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าเกมที่แมนยูไนเต็ดบุกไปเยือนอตาลันตาก็เล่นตรงกับตี 3บ้านเราคืนนี้ผลจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเมื่อ2สัปดาห์ก่อนแมนยูไนเต็ดก็เกือบเอาตัวไม่รอดในโอลด์แทรฟฟอร์ด โดนอตาลันตาบุกไปนำ 2-0 ในครึ่งแรกยังดีที่ครึ่งหลังมาพลิกสถานการณ์มาแซงชนะได้ 3-2 ส่วน ในเกมที่แมนยูไนเต็ดพอชนะสเปอร์ เมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกพอผมทำรายการคุยกับบิ๊กแจ๊ทาง YouTube แล้วก็ Facebook จบ 4:30 ผมก็มาเช็คข่าวประมาณ 4:45 น.ข่าวออกมาแล้วว่านูโน่ เอสปิริโตซานโตคือคนที่หวยออกเมื่อวานหวยออกบ้านเรานะครับนูโน่หวยออกเหมือนกันก็คือเขาโดนสโมสรสเปอร์ปลดออกจากตำแหน่งแล้วก็มีข่าวต่อเนื่องมาว่าอันโตนิโอคอนเต้กุนซือที่ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวเลยว่าถ้าเกิดแมนยูไนเต็ด แพ้สเปอร์แล้วโซชาโดนปลดคนที่มีสิทธิ์จะเข้าเป็นเจ้านายใหญ่คนใหม่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด คงจะไม่แคล้วคอนเต้แน่นอนเพราะอีกตัวเลือกหนึ่งที่เป็น big name อย่างซีนาดินซีดาน ก็ แสดงเห็นอย่างชัดเจนว่า ไม่ได้ต้องการไปคุมแมนยูไนเต็ดในเวลานี้เพราะนั้นหลายๆคนก็รอดูอยู่ว่าผลระหว่างสเปอร์กับแมนยูไนเต็ดจะออกมาอย่างไร พอกลายเป็นสเปอร์แพ้คาบ้าน มันเท่ากับว่าผลงานของสเปอร์ในฤดูกาลนี้ก็น่าผิดหวัง ทั้งที่3นัดแรกพวกเขาคือจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก เป็นทีมเดียวที่ชนะ3นัดรวด ไม่เสียประตูเลย แม้ว่าจะชนะนัดละ 1-0 ก็ตาม แต่หลังจากนั้นสเปอร์เสียนัดละ3ลูกแพ้3นัดติดต่อกันอันนี้ก็เหลือเชื่ออยู่นะครับ 0-3 0-3 แล้วก็ 1-3 หลังจากนั้น มา คืนฟอร์มได้อีกหน่อยมาชนะ2นัดติด แต่กลายเป็นว่าพอแพ้แมนยูไนเต็ดเนี่ยก็เท่ากับว่าสเปอร์แพ้ไป2นัดติดอีกแล้วพอนัดก่อนหน้านั้นก็แพ้เวสต์แฮมในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์รวมแล้ว10นัดสเปอร์ก็เลยชนะ5แพ้5เป็นทีมเดียวที่ยังไม่เสมอใครไม่แพ้ก็ชนะ และสุดท้าย คนที่แพ้เลยก็คือนูโน่เอสเปริโตซันโตโดนปลดไป แล้วก็มีข่าวว่าน่าจะเป็นคอนเต้ที่ไปคุมสเปอร์ แทนที่จะไปคุมแมนยูไนเต็ดถ้าโซชาโดนปลดนะครับแต่ยังไม่มีการเซ็นสัญญาหรือว่าประกาศอย่างเป็นทางการแต่สื่อในอังกฤษเนี่ยลงข่าวแบบว่าน่าจะเป็นคอนเต้ ไม่น่าจะมีการพลิกโผไปเป็นคนอื่นแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันแล้วกันส่วนเมื่อคืนนี้ก็ยังมีเกมที่วูฟก็เอาชนะเอเวอร์ตันไปได้2-1อีกด้วยนะครับส่วน ในโปรแกรมของ UEFA Champions League โอ้พอดีผมดูเวลาแล้วเวลามันก็กลายเป็นว่าพูดไปพูดมานี่เวลามันก็จะหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น UEFA Champions League คืนนี้ ในกลุ่ม E F G และ H นะครับก็อย่างที่ได้บอก คืนนี้ก็จะเป็นการเจอกันอีกหนึ่งนัดของ2ทีมที่เจอกันเมื่อ2สัปดาห์ก่อน มาดูสถานการณ์ของในแต่ละกลุ่มครับในกลุ่ม E เนี่ยตอนนี้บาเยิร์น เป็นจ่าฝูงมี9คะแนน เบนฟิก้า4บาร์เซโลนา3และดินาโมเคียฟ1กลุ่ม F แมนยูไนเต็ดมี6คะแนนเป็นจ่าฝูงบียาร์เรอัลกับ อตาลันตามี4คะแนนเท่ากันและยังบอยส์มี3คะแนนในกลุ่ม G ซอลซ์บวกเป็นจ่าฝูงนะครับมี7คะแนนเซบีย่า3ลิวกับโวฟบวกมีทีมละ2คะแนนและในกลุ่ม H ครับยูเวนตุสชนะ3นัดรวดเก็บไป9คะแนนเต็มเชลซีมี6คะแนนเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก3แล้วก็มาโมยังไม่มีแต้มเลยนะครับคืนนี้โปรแกรมที่จะต้องเจอกันเนี่ยมันก็มีทั้งคู่ที่เล่นตั้งแต่เที่ยงคืน45นาทีก่อน ก็มีวอล์ฟบวกที่เจอซอลซ์บวกมาโมเจอเชลซีแล้วก็มีเริ่มใน คู่ตี 3ก็จะเป็นบาเยิร์นเจอเบนฟิก้า ดินาโมเคียฟเจอบาร์เซโลนาแม้แต่ไปเยือนอตาลันตาแล้วก็เป็นบียาร์เรลที่เจอยังบอยส์เซบียาพบกับลิวแล้วก็ยูเวนตุสพบกับเซนิตเอาเป็นว่าเดี๋ยวผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันแล้วกันเพราะว่าวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุลลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุล อัปเดตข่าวกีฬาที่วิทยุครอบครัวข่าว
World Art